บ่แม่นว่าวงเตรียมไว้ให้เบิดทุกอย่าง มาแต่ตัว กางเกงนอกกางเกงในเสื้อผ้าอยู่นำวงเบิดบ่แม่น เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีทุนทรัพย์เด้อครับ อันนี้พ่อแม่พี่น้องที่อยากให้ลูกมา อยากให้ลูกมาสานฝัน เห็นเพิ่นได้ เห็นเพิ่นดี เห็นเพิ่นมีในอาชีพนี้ อยากให้ลูกมา อยากพาลูกพาเต้ามา
อีก 500 เมตร เลี้ยวขวาที่ทางแยกแวง
หรือว่าศิลปิน ร้องเป็นลำเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะ แต่ว่าอยากมาลองเบิ่งในอาชีพนี้
พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ พ้อกันอีก
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2116อีก 3 กิโลเมตร
หนึ่ง คลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะมีสาระแหน่อยู่ดอกคิดว่า เพราะว่าคิดคอนเทนต์ ชื่อหัวข้อไว้ก่อน ก่อนสิถ่ายเนาะ <laughs> ครับ ก็คือสำหรับน้องๆ ลูกๆ หลานๆ นะครับ ผู้ใดอยากเป็นศิลปินหมอลำ หรือว่าพ่อแม่ลุงป้าน้าอาอยากให้ลูกให้เต้า อยากให้ลูกให้หลานมาเป็นศิลปินหมอลำ เป็นแบบใดเนาะ บางคนก็อาจจะบ่รู้จัก แต่ว่าศิลปินที่เป็นอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว อันนี้ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เป็นหยังที่ว่าฟังหรือบ่ฟังก็ได้ครับผม สำหรับคนที่บ่ฮู้อีหลีเนาะ การมาเป็นหมอลำนี่มีค่าใช้จ่ายบ่ มีนะครับผม มีค่าใช้จ่ายอีหยังแหน่เนาะที่ต้องเตรียมเนาะครับ นอกจากพี่ลูกเต้าสิมีพรสวรรค์แล้ว ร้องลำเป็นแล้วเนาะ แล้วการเข้ามาอยู่ในวงการหมอลำ มันมีค่าใช้จ่ายนะครับ มันมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างหลายอันหลายแนวอีหลีนะครับ บ่แม่นว่ามาแต่โต หรือว่ามีแต่เงินค่ารถมาแล้วสิเป็นได้ บ่แม่นเด้อครับผม เพราะว่าเงินหรือว่าทุนเป็นสิ่งที่สำคัญมากมากๆ เลยนะครับเนาะ เพราะว่ามันต้องได้ซื้อ นอกจากซื้ออยู่ซื้อกิน ก็ต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ที่สิได้ใช้ในการแสดงพร้อมนะครับเนาะ ถ้าเป็นแดนเซอร์ก็ต้องซื้อถุงน่อง ซื้อ สมมุติผู้หญิงเนาะ ถุงเท้า ถุงน่อง ถุงเท้า เครื่องสำอางเนาะ แล้วก็พวกของเข้าของเครื่องใช้ของเจ้าของที่จะเดินทางนะครับเนาะ อันนี้มันต้องมี
กล่อง
นั่นแหละครับ แล้วก็พวกกล่องจิปาถะหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาสิได้ใช้ชีวิตหลักๆ เลย นั่นล่ะ มันต้องมีนะครับ ผู้ใดว่าไม่มีเงิน จะไปเป็นหมอลำ ไปเอาซะเลยนี่ บ่ได้นะครับ นี่ต้องมีเงิน อันนี้ผมบอกตรงเลยว่าเป็นไปบ่ได้เลย ถ้าบ่มีเงินพอบาท แต่กระทั่งเดินทางออกจากบ้านมาก็ต้องได้เสียค่ารถนะครับเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเตรียมทุนเนาะ ทุนส่ำใด อันนี้ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์บ่สามารถสิระบุเป็นตัวเงินได้ว่าประมาณใดเนาะ อันนี้แล้วแต่ลูกเต้า แล้วแต่น้องนุ่งสิต้องการความสะดวกสบายให้เจ้าของประมาณใดเนาะ แต่ว่าหลักๆ เลยก็มาอยู่หมอลำก็ต้องมีเครื่องสำอางเนาะ อันนี้ผมบอกถึงคนที่ร้องลำเป็นแล้ว สามารถเข้าไปอยู่ในวงได้แล้วเนาะ บางคนก็อาจสิแย้งว่าบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมีแฟนคลับ FC เดี๋ยวเพิ่นก็ซื้อให้แล้วตอนที่เพิ่นบ่ฮู้จักล่ะครับหรือว่าผมบ่ได้หมายความว่าเฉพาะวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงเดียวนะครับเด้อเพราะว่าผมสิเหมารวมทุกๆคณะเลย บางคณะเพิ่นก็บ่ได้ โซเชียลเพิ่นก็บ่ได้แบบว่า หลายคืออย่างสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะเข้ามาแล้วสิมีกล้องแล้วไปถ่ายนั่งสัมภาษณ์เลยทุกๆคนน้อยๆแน่ๆเขารอแค่แลเข้ามา ก็สิมีคนไปถ่ายเลยก็อาจจะบ่มีแบบนี้เนาะ ถ้าหมายถึงคณะอื่นสนอกว่าครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วก็คือต้องมีทุนทรัพย์นะครับผมว่าสิเป็นหมอลำน้อยหมอลำใหญ่ต้องได้ใช้ทุนนะครับผม บ่แม่นว่าไปกับรถบัสบ่ได้เสียค่ารถเสียค่าน้ำมันอันนี้ก็จริงครับแต่ว่าค่าซื้ออยู่ซื้อกินนอกเหนือจาก ที่ทางวงเลี้ยง ก็ต้องมีไว้สำรองนะครับผม ซื้อยุกซื้อยาอิหยังต่างๆสินอกเหนือจากที่ทางวงเตรียมไว้ให้เนาะก็ต้องมี หลักๆเลยก็คือเครื่องสำอางเสื้อผ้าหน้าแพรที่สิได้ใช้นอกเหนือจากของวงนะครับมันมีเด้ครับ บ่แม่นว่าวงเตรียมไว้ให้เบิดทุกอย่าง มาแต่ตัวกางเกงนอกกางเกงในเสื้อผ้าอยู่นำวงเบิดบ่แม่นเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีทุนทรัพย์เด้อครับอันนี้พ่อแม่พี่น้อง ที่อยากให้ลูกมา อยากให้ลูกมาสานฝันเห็นเพิ่นได้เห็นเพิ่นดีเห็นเพิ่นมีในอาชีพนี้ อยากให้ลูกมาอยากพาลูกพาเต้ามา
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวาที่ทางแยกแวง
หรือว่าศิลปิน ร้องเป็นลำเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่นะแต่ว่าอยากมาลองเบิ่งในอาชีพนี้ นั่นละก็ต้องเตรียมก็ต้องมีนะครับผมมันสิประมาณใดอันนี้ฮอดดีบ่สามารถบอกได้พี่น้องก็คิดเอาเองมองหัน เนาะ คิดเอาเอง ว่าสิต้องเตรียมมาจักบาทเนาะ
เลี้ยวขวาที่ทางแยกแวง
ส่วนผู้ใดมีรถมีลาก็ต้องบวกเข้าไปอีก ครับบวกเข้าไปอีก หลายเติบหลายเติบเนาะ ไปหัน เข้าในบ้านพักอันนี้ผมสิเว้าถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิมี
ขับต่อไปอีก 30 กิโลเมตร
ห้องนอนห้องพักไว้ให้ ห้องน้ำห้องในไว้ให้แล้วก็มีกับข้าวไว้ให้เลี้ยง ถ้าช่วงซ้อมก็3เวลานะครับเนาะ3เวลาปกติเนาะ
สอง
2บ่
เช้าไม่มีคนตื่น
โอ้เช้าไม่มีคนตื่นไม่มีคนตื่นมากิน
ใช่เช้า
โอ้หมายถึงว่าไม่มีคนตื่นมากิน
ใช่เที่ยงกับเย็น
แต่ว่าแม่นุ้ยเฮ็ดซุมื้อเพราะว่าพี่น้องติดตามผมเนาะตอนผมอยู่ อันโดมสาวน้อยผมก็ไปถ่ายซุมื้อกับข้าวยามมื้อเช้าแม่นุ้ยแม่ครัวเราเฮ็ดซุมื้อ
นอกจาก ถ้ามีคอนวอยมาช่วงจะมีอาหารเช้าเพิ่ม
แต่ว่าอาจจะไม่มีคนตื่นมากินเพราะว่าน้อง น้องๆแดนเซอร์เขาซ้อมดึกไง
ใช่ใช่ใช่
พอซ้อมดึกเขาจะตื่นประมาณเกือบเที่ยงพุ่นนะครับพี่น้องครับนั่นล่ะ
เที่ยง
ก็เลยสิบ่ค่อยมีคนมากินแต่ว่าเพิ่นก็เลี้ยงถือว่าพอสมควรนะครับ
เขาเรียกครบสามเวลานะต้อง
3 เวลานั่นแหละตามเวลานั่นแหละครับ แล้วก็ ถือว่าดีนะครับยุคสมัยนี้กับยุคสมัยแต่ก่อนก็แตกต่างกันหลายการเป็นอยู่ซุมื้อนี้ก็ดีขึ้นหลายนะครับสำนักงานวงหมอลำต่างๆก็แทบสิเป็นโรงเรียนกินนอนก็ว่าได้บ่แม่นแทบละโรงเรียนกินนอนนั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าคนที่เขามีแฟนคลับ FC ในระดับหนึ่งเนาะคอย support เนาะมาอยู่วงแล้วมีแฟนคลับ FC บ่ได้ทุกคนเด้อครับบ่ได้ทุกคน ก็สิมีคนซอย เช่าห้องข้างนอกก็ได้เนาะค่าห้องบ่แพงเดือนละ1,000กว่าบาทเนาะเพราะว่าในการซ้อมก็สิประมาณหลักๆก็สิประมาณ2เดือนนะครับผมซ้อมเต้นซ้อมรำ รวมๆแล้วก็สิประมาณ2เดือนก็สิได้เสีย2เดือนนั่นละ หรือผู้ใดเพิ่นผู้เพิ่นมีเงินแล้วเพิ่นมีทุนทรัพย์หลายเพิ่นก็เช่าห้องถิ่มไว้เลยนะครับ เสียแต่ค่าน้ำค่าไฟแล้วก็เล็กๆน้อยๆบ่หลายดอกเดือนละ1,000กว่าบาท1,500 พันหยังสิเนาะ บางคนก็เลเวลสูงเด้ มี FC หลายมีคนแบบว่า support หลายเพิ่นจ่ายให้ ห้องแอร์ก็มีเด้ห้องแอร์ครับนั่นล่ะ
มี
กะ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนครับพี่น้องผมบ่สามารถที่สิไประบุได้ว่า มานี่มันต้อง มีเงินประมาณส่ำนี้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 เพราะว่าความต้องการของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะครับแต่ว่าหลักๆคือมีค่าใช้จ่ายแน่นอนต้องเตรียมมานะครับพี่น้องเตรียมมาซื้อกล่องเอ่ยสบู่ยาสีฟันอีหยังของเขาของเครื่องใช้เฮานี่ล่ะ แล้วก็อุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้ในร่วมในการแสดงบางคนก็เน็ตหัวเนาะขึ้นฟ้อนเสิร์ฟพร้อมต้องมีชุดเพชร เป็นของตัวเอง ขึ้นฟ้อนเสิร์ฟสำหรับผู้ชายเด็กน้อยหมอลำผู้ชายเนาะดาวรุ่งอยากฟ้อนเสิร์ฟ หรือว่าถ้าอยากฟ้อนเสิร์ฟในทีมเพิ่นก็ต้องไปเป็นแดนเซอร์เนาะเป็นแดนเซอร์นำเป็นฟ้อนเสิร์ฟในทีมผู้ใดอยากออกคือว่าเจ้าของมีความสามารถในการร้องการรำแน่ มีพื้นฐานแน่ อยากมีอนาคตแน่กะออกกับพระเอกนางเอกจังซี่นะออกฉาก มีความสามารถก็ออกฉาก แล้วก็ต้องมีชุดเพชร ชุดเพชร มีหยังแน่วะนี่ โอ้ยรายละเอียด ปลีกย่อยมันเยอะหลายอีหลีนะครับผมชุดเพชรนี่บ่แม่นมีแต่ชุดซื่อๆชุดกับเครื่องประดับแยกกันนะครับพี่น้องครับแยกกัน เครื่องประดับนี่มันก็แยกขายด้วยครับเป็นเซตก็มีแต่ว่าเขาก็ซ้ำคิดร่วมกันคิดแยกนั่นแหละแต่เอามาร่วมกันเป็นเซตซื่อๆก็สิมีหลายเกรดหลายราคาครับพี่น้องครับหลักพัน หลัก 2-3 พันหัวม่อนก็สิประมาณพันกว่าบาทเนาะหัวม่อนที่เป็นเพชรรีดแบบธรรมดาแบบน้องๆแดนเซอร์เขาเจ้าใส่เป็นเนี่ยก็สิเป็นเพชรรีดแบบธรรมดา กับพันกว่าบาทแผงคาง กับพัน 2,000แบบธรรมดาธรรมดาแบบถูกๆนะครับผม แล้วก็สิมีปิ่นเสียบหัวม่อนอีก กะหลักพันนะครับผม คันผู้ใดอยากใส่แบบ ดอกหลังก็มีดอกหลังอีก บอกง่ายซะครับพี่น้องรวมๆแล้วก็หลายพันนะครับที่ผมไล่มาอยู่นี่ บางคนอยากใส่ขนผู้ขนผู้นะกับ1,200นะครับ1,200เริ่มต้นที่1,100แล้วแต่ร้านบางร้านกับ1,100บางร้านกับ1,200ขึ้นไปจนฮอด1,500 2,000ประมาณนี้เนาะแล้วแต่ความงามแล้วก็ความขนาดของมันเนาะครับเนาะ อันนี้คือสิ่งที่สิต้องใส่ผู้หญิงก็คือกันนะครับผู้หญิงก็เช่นกันนะครับผมนอกจากเครื่องสำอางนอกจากถุงน่องนอกจาก โกะใส่ผมเนาะ นั่นแหละก็สิมีอีกคือกันนะครับ ก็สิต้องซื้อเครื่องประดับ ต้องซื้อก็สิมีตุ้มหูพร้อมเนาะทั้งผู้ชายผู้หญิงอีกนั่นแหละรวมๆกันแล้วก็สิประมาณกันนะครับพี่น้องครับต้องมีพวกนี้ ถ้าอยากเป็นหมอลำต้องเตรียมประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ ถ้า ถามว่าเบิดบ่ฮอดคิดบ่ทันเบิดดอกพี่น้องมันอาจจะมีอีกรายละเอียดปลีกย่อยอีกหลายอย่างหลายหลายอันหลายแนว เนาะ หลักๆแล้วนอกจากตัวเงินทุนทรัพย์ อีกอย่างเลยสำคัญที่สุดในการสิมาเป็นหมอลำ เนาะ เจอกับความลำบากเจอกับแดดเจอกับหม่องอาบน้ำหายากเจอกับ ภาวะหมู่พวกลูกร้อยพ่อพันแม่ ความกดดันต่างๆในการเฮ็ดงานเนาะ ย่อมเกิดปัญหาเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่สิเอามาเนาะนอกเหนือจากหมู่นี้ คือหยังพี่น้องครับ keyword สำคัญเลยที่คนไปบ่รอด มีเงินทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปบ่รอด คือขาดสิ่งนี้ ใจต้องเกินร้อยครับมาเป็นหมอลำนี่ใจต้องเกินร้อยนะครับจังสิอยู่ได้ จังสิประสบผลสำเร็จได้เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับ ผู้ใดอยากมาเป็นหมอลำอยากให้ลูกให้เต้าอยากให้ลูกให้หลานมาเป็นหรือน้องๆลูกๆเต้าๆที่เบิ่งคลิปอยู่ อยากมาเป็นหมอลำต้องเตรียมประมาณนี้นะครับนอกจากหมู่เจ้ามีความสามารถอยู่แล้วคนสิมานี่ก็ต้องมีความสามารถ อยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้ครับเบื้องต้นหลักๆเลย ก็คือเงินแล้วก็เอาใจมากครับ ไปแล้วครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ